สวัสดีค่ะ อันนี้คือชูก้านะคะ อันนี้ชูก้า ชูก้าสิคะวันนี้ท้องเสียนะคะวันนี้ก็ฉันจะเอาปลาเส้นใช่ปะตัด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 ใส่ลงไปในแล้วก็รวมกับหนอนจิ้งหรีดอะไรเงี้ยแล้วก็ผลไม้ก็สลับให้ได้ผลไม้เต็มบ้านเลย จริงๆฉันชอบชวนเพื่อนมาบ้านนะแต่แม่ฉันบอกว่าให้กินนะให้ได้ให้คนแถวบ้านทำไมถึงให้คนแถวบ้านใช่ปะฉันบอกว่าไหว้เจ้าได้หรือไม่ได้ไม่รู้แต่ให้คนกินนะได้แน่นอน ก็ทำสองอย่างเลยเราเป็นคนไทยไง ไม่ต้องเก็บไปกินเองเพราะบ้านฉันว่าเยอะมากดูค่ะ สวัสดีค่ะชูกู้ <laughs> สวัสดีค่ะชูก้าสวัสดีกันแล้ว สวัสดีกันแล้ว ไม่เอาไม่ฉันไม่รักฉันรู้สึกแย่เลยฉันรีบไปโอนค่ากับข้าวแล้วซื้อเยอะๆซื้อเยอะๆจะได้รู้สึกแบบว่าอยากทำกับข้าวให้ลูกกิน ฉันเอาอุปกรณ์มาล้างละไอ้นั่นน่ะถ้าเป็นน้ำยาล้างจานของเด็กอ่ะจะช่วยเหมือนกับว่า นั่งแบบเพียบเนี่ย <laughs> จะช่วยเหมือนกับว่าเป็นเหมือนว่าตกค้างแล้วไม่อันตรายไงเป็นเหมือนว่าใช้น้ำมันเนาสกัดจากน้ำมีอ๋อแกน้ำยาล้างอันนั้นมีที่แมวรู้มามีน้ำยาล้างผักผลไม้ด้วยนะ ราคาก็เท่ากับไลปอนเอฟขวดใหญ่แต่ใช้ล้างผักผลไม้ฉันก็คิดว่าเอออะไรวะเป็นถุงแบบว่าเป๊ะได้ไงเนี่ย เดี๋ยวฉันลองให้กินว่ากินได้ไหมเดี๋ยวฉันอัดอีกอันนึงเพราะว่าถ้าอัดอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยติดลงไม่ค่อยได้